เป็นไง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก
ทราย วันนี้เราเงินเดือนออก ปิดร้านแล้วไปหาอะไรกินที่ห้างดีไหมทรายอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ กินในห้างมันแพง ไปกินผัดไทยตรงข้างตลาดไหม อร่อยถูกด้วย
ก็ได้ แล้วแต่ทรายเลย งั้นกลางวันเนี้ยขอกินส้มตำก่อนนะ ทรายขอมะละกออีกหน่อยสิ
ได้ได้
ทราย ขอที่เด็ดหน่อย
ได้ได้
ช้อนนะช้อน อืม ซกๆเลย อืมเฮ้ย น่าอร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
หืม ปล่อยมีร้านแบบนี้มันตั้งหน้าออฟฟิศได้ไงเนี่ยรกตาจังเลย เหม็นปลาร้าด้วย
อืมปลาร้านัวมากเลยนะทราย เนี่ย จะว่าไปอ่ะ เราไม่ได้ไปกินร้านผัดไทยนานแล้วเนาะ
นั่นน่ะสิอาถึงอยากไปกินไง
อืม ตอนเย็นเก็บร้านเร็วๆนะทราย
เอ้า เท่นี่
อ่ะตัดให้
น้องครับ
ค่ะคะ
น้องพี่เอาตำปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ตำไทยหนึ่ง
ได้
ข้าวเหนียวสองนะ เดี๋ยวพี่มาเอานะ
ค่ะ ค่ะ
สอบตัวสุดท้ายแล้ว เรียนจบสักที ไป ชม เราไปฉลองเรียนจบกันดีกว่า เรียนจบแล้ว จะได้มีงานทำ มีเงินเดือนกับเขาสักที เอาชม
อืม จะได้มีเงินเดือนมีรถขับ เบื่อนั่งมอไซค์ตากแดดละ
โอ้ย อดทนหน่อยนะชม แต่อย่างแรกอ่ะ เราต้องผ่อนหนี้กยศให้หมดก่อน พอหมดแล้วนะ เราก็จะซื้อรถให้ชมนั่งแอร์เย็นๆเลย
โอ้ยกว่าจะหมดหนี้กยศอ่ะคงหมดแรงทำมาหากินไปก่อนแล้วมั้ง
ไม่หรอกชม ถ้าเราตั้งใจทำมาหากิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ใช้สอยประหยัด เราก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เชื่อเราสิชม
ชมคงรอวันนั้นไม่ไหวหรอกนะ เราคงเจอกันวันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ ต่างคนก็ต่างเรียนจบแล้วอะทางใครทางมันแล้วกัน
เอ้า คืออะไรอะชม
ขอให้ใช้หนี้หมดไวๆนะ แค่ปล่อยชมไปเจออนาคตดีๆเหอะ
ชม ชม จะเลิกกันง่ายๆแบบนี้เหรอ ชม ไปไหนมาชม
เท่ เนี่ยบอกนะว่าเนี่ยคือร้านเท่กับ คนใหม่อ่ะ
เออ ใช่ นี่ร้านของแฟนเราเอง
เฮ้ย โชคดีของฉันจริงๆที่ไม่ไปต่อกับคนไร้อนาคตแบบเนี้ย
เราก็ไม่ได้ไร้อนาคตนะชม อย่างน้อย เรากับแฟนก็มีร้านเป็นของตัวเองนะชม
เฮ้ย เรียนมาแทบตายกว่าจะเรียนจบเนี่ยทำไมไม่ไปหางานดีๆทำอ่ะมาขายของข้างทางอะไรแบบเนี้ย สิ้นคิดจริงๆเลย
แล้วชมล่ะ ทำงานอะไรเหรอ
ก็เป็นผู้จัดการบริษัทน่ะ บริษัทเนี่ยเขาดูแลดีนะมีรถให้ขับมีห้องแอร์เย็นๆไม่ต้องมายืนตำปลาร้าเหม็นแบบเนี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งชม มา มาเราช่วย
นี่ จะมีคนใหม่ทั้งทีอ่ะทำไมไม่หาคนที่มันพากันเจริญรุ่งเรืองกว่านี้หน่อยอ่ะ ไม่ใช่พากันตกต่ำแบบเนี้ย เฮ้ย อะไรติดหัวเธออ่ะ <laughs> กลิ่นปลาร้าตั้งแต่หัวจะรดเท้าเนี่ยหืมเหมาะสมกันดีเนาะ
แล้วนี่ชมมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
ก็มาติดต่อเซ็นสัญญาให้บริษัทส่งออกน่ะ ถามทำไมอ่ะจะมาเซ็นสัญญาแทนให้หรอ <laughs> สภาพแบบเนี้ยอย่าไปเดินเข้าออฟฟิศเขานะ เหม็นปลาร้า
เออคุณเท่คะพอดีว่ามีผู้จัดการมาขอพบนะคะ เออดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าลืมลงตารางนัดไว้ให้คุณเท่นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ จากบริษัทอะไรเหรอครับ
เออบริษัทไลออนเวลนะคะเป็นเอกสารสัญญาขนส่งสินค้าให้คุณเท่เซ็นนะคะ
เอ่อ ชม มาจากบริษัทไลออนเวลหรือเปล่า
เออ ใช่ ชมมาจากบริษัทไลออนเวล เรานี่บริษัทส่งออกของเท่เหรอ
เท่นี่เขาเป็นตัวแทนจากบริษัทที่จะขนส่งปลาร้าไปที่ท่าเรือของเราเหรอ
อืม น่าจะใช่มั้ง
ใช่ค่ะ
ยังไงฝากคุณดูแลสินค้าของเราให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม จริงๆแล้วเท่ว่า ทราย ทรายน่าจะไปเซ็นสัญญาเองนะ เพราะทรายอ่ะเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้านี่
ไม่เป็นไรหรอก
เออคุณเท่คะไม่ทราบว่าคุณทรายจะมาเริ่มงานเมื่อไหร่คะ ดิฉันจะได้เตรียมโต๊ะทำงานไว้ให้ค่ะ
อืมผมว่าจะให้เริ่มเดือนหน้าเลยอะครับ เพราะว่าเขาลองเปิดขายเองก็พอจะรู้ความต้องการของลูกค้าแล้วครับว่าชอบน้ำปลาร้ารสชาติแบบไหน
คุณทรายนี่ขยันดีนะคะ อย่างว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัว ขอให้ปลาร้าส่งออกดังทั่วโลกเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ทรายอ่ะเขาพร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนชีวิตกับผมแล้ว อืมเดี๋ยวผมลงไปกินส้มตำร้านทรายก่อนนะครับแล้วถ้ามีอะไรพี่เพิ่งโทรหาผมได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
เทเซนน่ะดีแล้ว ตัวทรายเนี่ยเหม็นปลาร้าไปทั้งตัวเลย เดี๋ยวคุณเขาจะหนีไม่อยากเซ็นสัญญากับเราเอาน่ะ
อืมทรายงั้นเดี๋ยวเทพไปเซ็นสัญญาก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวทรายจะรีบกลับร้านเลยนะ แล้วตอนเย็นไปกินผัดไทยกัน
อืม เอ่อคุณมึงครับเดี๋ยวผมไปรอที่ห้องทำงานนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
คุณชมคะ จากบริษัทไลออนเนลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เออยังไงฝากดูแลสินค้าด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เออ เออขอโทษนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมอ่ะมันก็ที่จอดรถไม่ใช่เหรอคะ
ตรงนี้เป็นที่จอดรถของผู้จัดการครับ
ก็ถูกแล้วนี่ เพราะวันนี้ท่านประธานเขานัดฉันมาเพื่อสัมภาษณ์ผู้จัดการ
แต่แต่แต่คุณยังไม่ได้เป็นนะครับ
แล้วถ้าฉันได้เป็นล่ะ ฉันไล่แกออกได้คนแรกเลยนะ กล้าจะเสี่ยงตกงานไหมล่ะ เพราะว่าฉันมั่นใจมาก ที่จะทำให้ท่านประธานถูกใจ
งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมขอเก็บค่าจอดรถตรงนี้ได้ไหมครับ ไว้คุณเป็นผู้จัดการแล้วค่อยจอดฟรีนะครับ
ได้เท่าไหร่ล่ะ
เอ่อร้อยหนึ่งครับ
ได้ ฉันให้แกสองร้อยเลย เอาเป็นค่าขนมนะ
ขอบคุณนะครับ
นี่คุณคะ คุณจอดตรงนี้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดของผู้จัดการค่ะ คุณช่วยไปจอดที่อื่นได้ไหมคะ
อะไรกันนะคะ ก็มาทีหลังอะไปจอดที่อื่นสิที่จอดต้องเยอะแยะ
ค่ะ ดิฉันเข้าใจว่าที่จอดเยอะ แต่ถ้าที่จอดเต็มขึ้นมา แล้วถ้าบังเอิญผู้จัดการมีประชุมด่วน มันจะไม่มีที่จอดรถให้ผู้จัดการนะคะ
แล้วไงอ่ะก็ฉันมาก่อน
เฟิร์สจะอะไรนักหนา คุณว่าที่ผู้จัดการเขาก็จอดแป๊บเดียว และอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผู้จัดการ เขาไม่เข้ามาหรอก
นั่นแหละ จอดไม่ได้ ถ้างั้นเขาจะสงวนสิทธิ์ให้ผู้จัดการทำไมล่ะ
เฟิร์สเก็บมานี่ดิ อ้าว นี่ เอานี่ ฉันแบ่งแกร้อยหนึ่ง
ไม่ ฉันไม่รับสินบน เท่ นี่เราไม่เคยเก็บค่าที่จอดรถนะ ถ้าผู้จัดการรู้นะแกโดนแน่
โอ้ย เอาเหอะ ถึงตอนนั้นอ่ะค่อยหาทางแก้ตัว ฉันแค่หาค่าขนมนิดหน่อยเอง จะเป็นอะไรวะ อย่าไปบอกใครแล้วกัน
ฉันก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี
นี่ เขาเป็นหัวหน้ายามเหรอ
เอ่อ ที่นี่ไม่มีหัวหน้ายามครับ เขาก็เป็นยามเหมือนผมนั่นแหละ
สงสัยไม่พอค่าขนม ไม่เป็นไร ฉันเพิ่มให้อีกร้อยหนึ่งแล้วฝากดูแลรถฉันด้วยนะ จำไว้ด้วยว่าถ้าไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะ อย่ามาหือกับฉัน นี่เธอ แม่บ้านใช่ไหมเนี่ย ไปเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยปะ
เออฉันเหรอ
เอ้าก็ใช่ไงเธอนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ แล้วนี่คุณมาติดต่อใครเหรอคะ
ฉันมาติดต่อใครก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่อีกไม่นานเดี๋ยวเธอก็รู้ ว่าฉันเป็นใคร
อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่น้ำค่ะ
น้ำอะไรคะเนี่ย มันไม่เย็นน่ะแล้วหลอดอ่ะอยู่ไหนทำไมมาแต่ขวดอย่างนี้ล่ะคะ
คุณคะ เรามีแต่แบบนี้อะค่ะ ถ้าคุณไม่ดื่มก็ไม่เป็นไรนะคะ
นี่แม่บ้าน ฉันจะบอกอะไรให้นะวันนี้ ท่านประธานนัดฉันมาเพื่อสัมภาษณ์เพื่อจะเป็นผู้จัดการที่นี่ แล้วเธออย่าคิดนะว่าถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการของที่นี่แล้วอนาคตเธอน่ะยังสดใสอยู่หรือเปล่า
อ๋อ คุณน่ะเหรอที่จะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่
ใช่ รู้แล้วอ่ะเตรียมตัวไว้ด้วยนะ
ผู้จัดการเรียกเราสองคนมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เนี่ยเหรอผู้จัดการ
ไหนๆว่าที่ผู้จัดการคนใหม่ก็อยู่ที่นี่ละ ฉันขอแจ้งข่าวไปพร้อมกันเลยละกัน เฟิร์ส
คะ
ก่อนที่ฉันจะออกจากตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ฉันขอแต่งตั้งให้เธอเป็นหัวหน้ารปภละกัน
อะไรนะคะ
เพราะตำแหน่งเธอเนี่ย น่าจะดูมี power ดูแลความเรียบร้อยได้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเธอ เท่
ครับ
เธอทำไม่ถูกนะที่รับสินบน เธอคิดว่ามันคุ้มมากนักหรอ กับเงินแค่ไม่กี่บาทเนี่ย แย่มาก ฉันไล่เธอออก
เออคุณผู้จัดการครับ ผมขอโทษครับ
จะหลุดจากตำแหน่งผู้จัดการอยู่เหรอมันจะบ้าอำนาจจนนาทีสุดท้ายอีกเหรอ เป็นแค่พนักงานเหมือนกันน่ะ ก็น่าจะเห็นใจพนักงานด้วยกันสิ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการของที่นี่เมื่อไหร่ ฉันจะรับเธอกลับเข้าทำงานเอง ในฐานะที่เธอหาที่จอดรถในร่มให้ฉัน
เออขอบคุณนะครับ คุณผู้จัดการ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอ้าทำไมอยู่กันเยอะแยะจังอ่ะคุณเซน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
พร้อมแล้วนะคะ เราไปสัมภาษณ์งานกันเลยไหมคะฉันพร้อมจะเป็นผู้จัดการที่นี่แล้วค่ะ
อ๋อ ได้สิ ไงท่านประธานคนใหม่ พร้อมจะสัมภาษณ์น้องเขาหรือยัง
ท่านประธาน
ท่านประธานเหรอคะ เฮ้ย เออ
ทำไมมีรถจอดตรงนี้ล่ะ
คือ เขาบอกว่าเขาเป็นว่าที่ผู้จัดการคนใหม่อะค่ะ หนูพยายามห้ามเขาแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังค่ะ
ว่าที่ผู้จัดการใหม่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ ที่ท่านประธานนัดมาสัมภาษณ์ อืม
เอ๊ะ แต่วันนี้วันหยุดผู้จัดการไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ พอดีฉันเข้ามาเคลียร์งานที่ค้างไว้อะก่อนที่จะไม่อยู่
ฮะ แล้วผู้จัดการจะลาออกเหรอคะ ลาออกไปไหนคะ
ก็อยู่แถวนี้แหละ
อืม แล้วผู้จัดการจะจอดรถตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเฟิร์สเอาที่ลากรถออกไปให้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปจอดตรงอื่นได้
ค่ะ
อ่ะ แล้วนี่เท่เขาไม่ได้บอกเจ้าของรถหรอ ว่าตรงเนี้ยจอดเฉพาะผู้จัดการ
เออคือ
คืออะไร
ใช่ คือว่าผมอยากจะเกษียณแล้วครับ ก็เลยให้หลานสาวของผมเนี่ยมาบริหารงานต่อ ส่วนผมก็ขอเป็นแค่ที่ปรึกษาพอนะครับ ก็เลยต้องประกาศหาผู้จัดการคนใหม่นี่แหละครับ
ชมว่า นโบทคงต้องพักเรื่องเกษียณไว้ก่อนแล้วล่ะค่ะ เพราะชมยังหาผู้จัดการคนใหม่มาดูแลกิจการเราไม่ได้เลยค่ะ
เอ้า ก็นี่ไง
ชมว่าเขายังไม่เหมาะอะค่ะ ทั้งกิริยามารยาทและพฤติกรรมต่างๆ ชมว่ายังไม่ผ่านค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไว้เดี๋ยวชมเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ตอนนี้ชมขอยึดตำแหน่งผู้จัดการไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ
อืม ก็แล้วแต่หนูแล้วกัน อุตส่าห์เก็บความลับน้าหลานไว้ตั้งนาน ไม่ได้เกษียณอีกแล้ว
เชิญค่ะ เดี๋ยว เอายาของคุณไปด้วย
เออเออคุณชม เออผมขอโทษนะครับ คุณชม ผมขอโทษนะครับคุณชมเอ่ออย่าอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
พร้อมนะ
ค่ะพร้อมค่ะ
คุณชม คุณชมครับ ผมขอโทษนะครับคุณชม คุณชม